โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้รถไฟมาแล้ว อ่าเสียงปูดมาแล้ว ปูดแบบนี้ก็ต้องด่วนสปรินเตอร์แน่นอนนะ อาจจะสั่นๆเลยนะ มาแล้วครับมาแล้ว ขบวนเก้าเก้าแปดอะจุกเสม็ดกรุงเทพมหานคร